ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ เพิ่มยอดแชร์นะครับผม นี่นะครับผมในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวรับประกันละกันนะครับ ก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าคลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับถ้าในโทรศัพท์นะครับผมให้ขึ้นกดแชร์ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นคัดลอกลิงก์มาให้นะครับแล้วก็กดวางเลยในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดแชร์ของเราไปนั่นเองนะครับผมเอาสัก 1,000 แชร์แล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่3 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับได้รับการสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าค่อยไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะครับผมส่วนนี้เป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับผมส่วนนี้ก็เป็นลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok ของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดแชร์ไปนั่นเองนะครับผม 1,000 แชร์นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code นะครับผม True Money Wallet ซองอัปเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปเพียงข้อความหรือว่าส่งรูปภาพหาแอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะไลน์ตัวขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลือกตรงด้านบนสุดเลยนะครับผมตรงซ้ายมือหมวดหมู่นี่ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผมTikTok ของเราก็จะมีเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมเพิ่มยอดหัวใจนะครับเพิ่มคอมเมนต์นะครับผมเพิ่มบันทึกเพิ่มยอดแชร์นะครับหรือว่าจะมีเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้ด้วยนะครับผมทาง ขออภัยนะผมทางเว็บไซต์เขาจะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วก็เพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้ให้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 15% เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเลยนะครับผมว่ายอดแชร์ของเราขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้มี 23 แชร์นะครับผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็น 1,023 แชร์แล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ